สวัสดีค่ะ วันนี้เภสัชกรจะมาสาธิตวิธีการใช้ยาหยอดตาที่ถูกต้องนะคะ 1. ล้างมือให้สะอาด 2. นอนหรือนั่งเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย 3. ใช้นิ้วดึงหนังตาล่างลงมาให้เป็นกระพุ้ง 4. หยอดยาให้ตรงกระพุ้งตามจำนวนที่ต้องการ ระวังอย่าให้ปลายหลอดแตะถูกตาหรือขนตา 5. หลับตาสักครู่ ระหว่างนี้อย่าใช้มือขยี้ตา สามารถใช้สำลีสะอาดซับน้ำยาส่วนเกินที่ออกจากตา กรณีที่มีการใช้ยาหยอดตามากกว่า 1 ชนิดนะคะ เราจะต้องหยอดห่างกันอย่างน้อย 5 นาที และใช้ตามลำดับดังต่อไปนี้ 1. ใช้ลักษณะที่มีน้ำใสก่อน 2. ใช้ยาที่มีลักษณะเป็นยาแขวนตะกอนหรือน้ำขุ่น และสุดท้ายใช้ยาหยอดตาที่มีลักษณะเป็นยาป้ายตาที่เป็นขี้ผึ้งนะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการใช้ยาหยอดตาที่ถูกต้องนะคะ